กสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับครูคิวอีกแล้วเซนเก้าเซนเดิมพี่น้องเนาะซึ่งปัจจุบันครูคิวอยู่ที่บ้านไซเจริญเมืองเมืองแขว่งโบกแก้วเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีพวกเราผ่านทางมาพี่น้องเราผ่านทางมาอ่ากับเบลลี่พี่น้องเนาะคือรถเรา,เาจอดอยู่นี่แล้วพอดีอ่เบลลี่มาก่อนเขาเนาะพอดีเบลลี่มาก่อนครูคิวก็เลยอ่าแวะจอดพอดีเห็น กระตบลังหนึ่งพี่น้องเนาะต่างยูคข้างท่านังสีอะไรพี่น้องเนาะเขากบ็บู๊ว่ากระตบลังนี่มันขึ้นกับตัวหนันบอรหรือว่าขึ้นกับตัวนี้หรือว่าแบบเอกลาชคนเดียวเลยนะพี่น้องอ่าปัจจุบันเบลลี่เขาไปได้แล้วพอดีเขามาทำลังเนาะเดี๋ยวคุกควสิท้ายบรรยากาศรลบๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิง้งแล้วก็เขาไปเบิ้งเนาะเบลลี่สัมผัสเป็นจังใดพี่น้องอย่าขู่ว่าขัางหน่ายมันมันเหนอนคนหรือว่ามันยั้งพี่น้องเนาะ หรือว่าอันนั้นเป็นเฮือนเพิ่นบอกแล้วอันนี้เป็นเหล่าเขาบอกกับบดจักพี่น้องเนาะเหล่าเขาค่อนข้างที่ว่าดีท่าวอนได้่าเฮือนจังสามพี่น้องอ่าพี่น้องเบิ่งรอบๆเฮือนเนาะกันน้อยพี่น้องกับบดใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องเนาะเฮือนในน้อยนี่พี่น้องประมาณว่าปลายนะพี่น้องขังสิประมาณบ่ฮอด3เมตรตี้พี่น้องเนาะระวังเซาก็จะมันแบบปลายน้อยนึงประมาณ2เมตรปลายพี่น้องหลังเฮือนพี่น้อง ปปกค่อนข้างแน่นหน้าพี่น้องฝนน่าจะบ่ห้าเชื่อแหละเนาะมันแน่นหน้าด้วยใหม่ได้ประมาณน้อยพี่น้องบ่คุบว่าเนี่ยมันขอไกด์เพิ่นหรือบ่พี่น้องพี่น้องประมาณจังสี่เนาะอ่ะา อาให้อะเดี๋ยวเขาไปฟังบาลลี่อาลมเพลินนิดนึงบาลลี่อยู่ในพี่น้องสภาพแดดรลอมครับประมาณนี้พี่น้อง่นก็คือเป็นธรรมศาสตร์เนาะเป็นภูพาก็คือเหือนของประสาชสนเส้นทางนี่มันเล่าพี่น้องเนาะ <c oughs> นี่พี่เนองทางนาฮือนเไหวีย่ฟังบ๊อบลี่เนาะขาเตาพอเห็ดผู้เดียวเลยอ๋อข่าเขาป้าไปทั้งแลกข้าเปลือกอือโออันอันนั้นเปเชียงเล่าพอที่อืออาเพิ่นตรงนี้เชียงเล่าแาะวม้งอ๋อันทางล่างเึ้นนึ่งทีทางล่งเฮ้อนเปนนเชียงเล่าแด่เขาไล่ลาบ้ไล่ เพ oh, ิ่นปาเพิ okay. ่นเฮ็ดหน้าหมูปลากินมาจังโอ้หมูปลากินข้าวหน้าหมูปลากินข้าวหน้าเฮ็ดหน้าได้ในเดี๋ยวจะสับอาหารเพื่อนจังแจ๊คไปยังนะพี่น้องเนาะพออันพอพอก็เคยมีมีเมียบ่ะบ่เคยมีเลยเนาะก็เลยบ่มีลูกเลยเนาะเคยมีลูกีเมียอันอันเฮือนนี่มันข้าตักเองบ่ ต่างเองเลยอันพออยู่แบบนี้มาจักปีแล้วเป่ยุกเมืองแหลอยู่นี่อยู่เมืองยอย่างเปล่าเมืองนแหล่เป็นคนเมืองแหล่มามาเี่งดตจักปีแล้วเป่สองสามปีนึงสองสามปีมาคนเดียวมาแอบคองซีนู้ฉันอันพี่น้องเนูะพ่อแม่พี่น้องแบบอายเอ็นน้องมีบปล่ามีมอ,มอ่ะ ขาเจ้าอยู่ไซมมันอยู่ให้อยู่อยู่ให้ล้วเดี๋ยวนี้พอมาอยู่นี่ผู้เดียวอันนี้อันนี้มันเป่ามันยังเกาะ่องเราเป่าทันเอาตีตีผ้าที่อ๋อตีเล็ตตีผ้าเป็นอาชีพวะตีค่ายให้ชาวบ้านวะหรือว่าจังใดมันว่มีเล็กนี่เออขันเข้าจับมาให้ตีกิดตีเนาะ อ๋อดิซันอีพอนอนจังไดนี่กวางบนนอนอีพอนอ่ะนี่นะนอนโอ้เนี่ยอิพ่อตีผ้าแบบนี้เนาะเออผ้าอนนี้ผ้าทางน้าเล่พอเมียคอยเพิ่นก็ใส่ผ้านอันนี้แหละเบิ่งหูเลยเอาะกคนลุกมาแต่ทางน้าเล่ได้เพิ่นก็อน คนลูกมาทางนาแล้วอัน้าบัดไม่ให้ตีนี่อันอันหนึ่งจากท่านก่อเขาจ้างอันะเพื่อนคำใช้อึกไว้เพิ่นเบาภาษาลาวบ่ไดดีปานใดนาะเออบางคำเพิ่นก็บเบาได้บางคำกับเบาบ่ได้อันพ่อพ่อเป็นส้นเ้ายังก่อนพ่อหลักเทิงอ๋อส้นเผาลาวเทิงกระมูเนาะกระมู เอาโตกับสปิกก็มุกกระได้ด้วยโบ่ได้ไปหนได้น้อยเขาฟังกับหมูอยู่แต่ว่าเขาเฝ้าอยู่บ้านพอก็ตีผ้าไปเฮทให้น้องปีนี้ก็เฮ็ดให้ใช่ป่ะลูกปีนี้ก็เฮ็ดให้ที่พ่อได้ทางแล้ะทางลำบากปีแล้วนี่เฮ็ดเราหมูปลากินหมูป่ากินได้น้อยน้องเดี๋ยวนี้เขาเขายังจักกระสอบกย่ัน อสองสามกองถ้าว่าถ้าว่าเขาเมดนี่เหาเอาทั้งใดมากินกับผมมุ้งเนาะ <c oughs> ไปฮับจ่างมันยังบ่อใดไปฮับจาบบ่างบ่มีมันจังบ่มีวันจ่างเนาะคิดเท่าเนาะก็มิได้หดให้กินเข่าแล้วเนาะเฮ็ดหน้ากับผมมีรถเฮ็ดหน้ากับผมมีรถเนาะอันหน้าหน้า,นาอันจีเลีวเ้าก็เฮ็ดบ่อนาน,าน เห็นเนาะเอารถโปรตีนมาไทยเรื่องรถรางกระบะเนาะเดี๋ยวจ้างเพิ่นสื่อนกรบะเดี๋ยวจ้างเพิ่นที่รถน่ะเข่าเข่าให้พี่ฝนบอกว่าอันนั้นคือเราเข่าเพิ่นนะพี่น้องเนาะนะตัวนั้นเป็นบอลใบเข่าเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไทยปี่เลี้ยวพี่น้อง เรายังเขาประมาณสองสามเป่าแต่ว่ากาบูคือกันกนเาะนนเหตุผลที่เพิน่นบ่เอาเมียบ่บมีลูกน,นะพี่น้องเนานะอยุโตคนเดียวพี่น้องอยุโตคนเดียวอ่ะให้นะอันครบอันกินหเหาแตงยอยู่ยยนี่แตงอยู่นี่เลยบ่นี่มาบ่นแต่งครบครบกินน่ะอ,อันบ่มีหมอบ่มี่ยังนะอ่ะอันนี้อันนี้วะ เอาสันอีพอคือบุลลางบุยังันเด้อกินยังไงบุญลางฮึแตงแตงกีเซนนีเลยบุลลางเลยลางอันนี้มือข่งเซตของกี่ใส่ตัวนี้ใส่อันนี้วะหมออันอันนี้มันหมอแกงอันนี้แม็นเฮดเฮดลามเฮดเอ๋เฮดอันอบเไปยังสัน ตังอันนี้ด้วยมันยังคือบ่ล้างบ่ยังเด้อกินสรุกมันยังสรุกตังสรุกสรุกอ่าพอคือบ่อนามัยดนอยู่กมันก็สิสกปรกมันก็สิเป็นพยาธิโอ้พอเก็บเก็บคือบ่เก็บกวาดอนามัยดกวาดทอนมันเป็นระเบียบแต่ว่าาแต่ว่าเกบนี่ยหอดังๆได้พี่น้องนะเกบาเกบรงอัง เขาเขอาให้เพป็นมาเขาให้เขาให้มาเพื่อนเราเกือบหาซ้ำครูคนนี้เนาะนั่นนั่นซาบานเอาให้บ่พอในน่นแม่นั่นซาบานเอาให้ก็คืออันเก่าเพื่อนเราเพื่อนเอามาให้พอใช้น้องมือเป็นอย่างพอมือนะเลียดออกหนอ่งเราเกือบถึงมือไม่ happy พอหยิบเกือบอ๋อ มันม really. ีเกลือบแล้วบ่ก็ทางถึงก็ไก่อยากดีอยู่ได้เนาะคุณพอมีอันมีอายมีอายมีไบ่เอ้ยู่นี่มีแต่น้องน้องอยู่หันเข่าเจ้าก็มากันมาเบิ่งมาแยงอยู่บ่ไม่แยงเจ็บนอนเจ็บก็นอนอยู่นี่สันมนีไปยังคือว่านอนอยู่แต่เจ็บหัวบ่ โอ้ตาแดงมาไหนเจ็บลังได้ย pe ินได้ยินว่าเจ็บอยู่เจ็บมือกระลังเจ็บมือกระลังอันนั้นอันนั้นเป็นเครื่องนุ่งเขาเ่าพ่อเครื่องนุ่งเครื่องโพดเปลี่ยงมันเปลือกไปซักเด้อพ่อบ่มีสบู่บ่มีสบู่บ่มีแฟบบ่มีสบู่อ๋อไอ้หนึ่ง สักเตียงบ่มีแฟบบ่มีสบู่น้ำใส้เขาเอาทั้งไหนมาใส้ก่อนน้ำเออเป็นอันน้ำนั่นรีน้ำก๊อกก๊อกก๊อก๊อกอุ่งน้ำอยนี้แต่เนี่ยเนิะพี่น้องร้อนน้ำน้ำที่เพิ่นใส่นะพี่น้องนี่อยู่้ไลน์รถอะไรนี่เอาอันนาเมือหน้าก็เอาหมอยังไปล่างด้วยพ่อเพราะฉะนั <ato> ้นเปลี่ยนพญาทำให้อยาเจี๊ยบเลยเอาสุขภาพบบสบอสแข็งแห้งแล้วเอาเถัาแก่นี่ เขายูเปืือกจะนี่มันแห้งเป็นพญาต่เอเขาเขาแห้งเจ็บแห้งป่วยนะอะไเบิ่งมันล่างมันทําความสะอาดนิดนะ่แก้เเขาก่อนล้างในเครื่องจะนี่ในเก็บเมียนให้มันเป็นะเมียนอะพ่อเขายูมันก็ถึงบบมีพญาพเนาเนาะบอนนอนบอนอยางกระทบเมียนเป็นละเอียดบนนอนในหนอยนะเรื่นีอยู่บ่เกลเลยยูแบบนี้เดี๋ยวจะปีล้วก่อนตีกี่ทาง เพิ่งเนาะก็คืออยู่คนเดียวตลอดมาเลยเออ้าวพ่อแม่ยังมีบ่พ่อเมยพี่น้องมีพ่อแม่นะพ่อแม่ของพรพุ่นอยู่ใกล้อยู่ป่าอืมอ๋อเพิ่นไปอยู่ป่าพุ่นอือคือไปอยู่ป่าไปอยู่บ้านอือป่าเพิ่นเพิ่นคือไปย้ายมาอยู่พี่ย้ายอยู่นี่ อพอแม่ของอีพอนี่เป็นอย่างบบย่ายมาอยู่พี่ก่อง่ายอ่ง่ายแต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ย่ายเทีะยอ,อยู่ป้าพุ่นเ็ดไทยพี่อยู่ป่าเนธไทยเ่ะอยู่ยพุ่นอ่อ,อ,อไปอยู่พุน่นเ็ดไทยเนาะเรางามแต่อพอจริงจิเมื่อไห้่ก่อเลเมื่มอ,อย อ๋อเพิ่นว่าสุขภาพดีเนาะอืมสุขภาพดีขึ้นเล้วทั้งสิไปอดี๋อันไปได้จักมือแล้วไปเธอก่อนั่นไปทางไห้จักมือแล้วทางให้ไอเลือนพุ่นไปทางให้ให้เขาเอาสั่นให้พอรูปประางเถอโอ้ยทังโอ้ยทั้งแล้วแม่น่ะแม่น่ะเพื่อว่าเพิ่นทางให้เพื่อนแล้วละอืมเฮ็ดเฮ็ดลายยู่บ่ให้น่ะกว่างบ่กว้างกว่างเนาะเฮ็ดผู้เดียวเลย เดี่ยวบองวานหมูปลากินนี่บ่ะวานบยานปีแล้วหมูปลากินเง่นเป็นมาปีแล้วหมูปลากินหมด่อไหร่ถือยาเจาะเสื้อผีเป็นเอฟเดี๋ยนี้เขาก็มีข้าวสารกินมั้งนี่นี่ยังยื้อใจหนักนี่เนี่ยเนี่ยวอ้นี่เป็นข้าหนึ่งเนาะเบิ่งเขาก่อนญาติเบิ้งมั้งเนี่ยเป็นเข้าหนึ่งโอ้แนวพี่น้อง เข้าใสเป็นยังแมันเอ้าแม่นึงเราใสเองหนึ่งยู่ไซหนึ่งนี้เลยข้าเจ้าหนึ่งเฮตีเข้าเจ้าหนึ่งแหหมอมีหมอหนึ่งโบมีหมอหนึ่งมอหนึ่งกับโบมีูอันนี้มันเฮือนพอ มแ,บบแมนตูบแต่รกับ่เมนเฮือนแบบมาอยู่แบบสกาวสิการถึงเฮือนเถื่อเถื่ออยู่ไซเฮือนแทื่อเถื่อเห็ดปมเงาเตงเตะตุ๊บเนะหยัดกีอ๋อเพื่อนเราเพื่นอนเห็ดตูบนี่อยูอ่จริงบ่มีเฮือนก็อันนี้ก็คือเฮือนเพื่อนอะไรอันนี้นะก้อนน้อยก็จำเป็นยูเนาะโอ้พี่น้องเตะตุต๊บไม่หยัเนี่ยบุชันนนะ่เข่าวานกับบ่มีนอะนนี่เนาะ พอพอเป็นอย่างพอเจ็บมือนี่นะพอเป็นอย่างเจ็บเจ็บไมาเคยลังครับได้แต่กินยาแล้วบ่บ่มีเงินซื้อบ่มีเงินซื้อเคสบานเฮามีบอกอันคนขายยาบ่มีอืมเจ้นองมอหันหึบืมไ่ใช่องมรอันบานเฮาก็มีบลอนขายยาบ่ยายา่แหลมเป็นือะไรโอ้กินยาพื้นเมือง โอนี่เพิ่นเมืองยาเพิ่นเมืองเพิ่นน่ะนีือว่าพ่อสายอเจ้าเจ็บแค่ลังนี่เจ้ากินตัวนี้ว่อือปลนิ้วปลนิ้วสนิทปลนิ้วทุกสนิทจะปลนิ้วเด้อแม่นแม่นเจ้าไปเอาใส่มานี่ยเง็บรมหมดก็บง หมดนะเจ้าไปเก็บเองวะเก็บมาใส่หรือว่าเอาไปคายนี่บอกคายนี่เอามาใส่สิอย่าเพิ่งเมืองรู้เม่ามิดอันนี้พอต้มกินอ่ะต้มกินต้มกินทุกเมื่อนี่ใส่หม้อต้มเอาหม้อนี้ต้มเลยอันนี้ยังกินอยู่ไหมนี่กินเออคือว่าเอาไปยังงอมมาเด้อนี่โอ้พี่น้องมันต้มนำกินอย่างสิ ยาเนี่ยพออันว่าทัานลูกจะช่วยเหลือเบางต้นเนี่ยให้พอเอาเงินไปซื้อยาเนี่ยไปยุบานเฮาก่อนอาจจะมีที่คนขายยาน่ะบังฮู้อาบูคนขายยาจังเดยเบิ่งอันไปซื้อยุซื้อยามากินคหับกวางมะขายางไงนี่ก็เจ็บเลยเป็นเจ็บมาะขายางนะพี่วานา ก็เขาจะส่วยเรือเพิ่นบึงต่วนอนแสนกรี๊ดนะพี่น้องเนาะเอออ้าวเออก็คือเงินส่วนนี้อันบื้องเงินของลูกเป็นเงินของปู่ย่าใจบุญอยู่ทางอ่า USA เออก็คือไอ้แจ็คเนาะเออเพิ่นฟ้าเพิ่นฟ้กเงินมาไว้นาะาเฮาไว้ส่วยเรือคนทุกยากกันเนาะเนาะให้พอเขาโมกขอบใจพ่นได้อพอพอยกมือขึ้นเออขอบว่ขอบใจพ่นได้ขอบใจก็ เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะงบึ้งบนนอนเนาะสภาพบนนอนอออ่ากะพี่น้องเรื่องราวข่าวๆของของเพิ่นเนาะพี่น้องซื้อเนก่อนเลตะกี้บ่ได้ครับมาฟังซื้อัน่ยังก่อนก็เอาไปเลยท้ามมาตะกี้ไส้ไส้ออ๋พี่น้องเพิ่นมีชื่อว่าไายเนาะเฮาเอิ้นพ่อซะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเท่าใดพวกนี้เลีอายุถามได้กี่คนว่า20ปี เพื่อนอาจจะจำผิดแหละพี่น้องก็ประมาณสี่สิบปลายบางทีขอรับสิบประจังเนาะแต่ว่าบวกเขาใจคือกันว่าเพื่อนเป็นยังคือบ่มีเมียนะเพื่อนก็บอกเหตุผลที่บ่มบอกกับพวกเขาใจกันพี่น้องนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพื่อนเพื่อนบ่มีลูกบ่มีเมียพี่น้องเพื่อนก็เลยแยกจากครอบครัวพ่อแม่นะมาตั้งตุ้มหน่อยนิดเดียวเพื่อนว่าเนาะกต่แมนเฮือนเพื่อนทนายพี่น้องเพื่อนอาศัยอยู่นี่ดำรงชีวิตยู่นีขนาพี่น้องเพื่อนก็เหตุเหตุให้เนาะตามที่ได้ฟังมาตะกี้กับแต่ว่า เดี๋ยวนี้เห็นเพิ่อนเจ็บเจ็บลังเจ็บหัวเพิ่นก็เลยว่ไปไฮหันนพี่น้องเนาะกะได้ทางเบลลี่เนาะเอฟซีทางเบลลี่คือไอ้แจ็คทางอเมริกาเพิ่นได้ช่วยเลือดไปได้เบื้องต้นหน่อพี่น้องะจำนวนเงินอยู่งหนึ่งแซนกี่เพื่องเนาะกะเขาขอบอกขอบใจลายๆเนาะไอ้แจ็คทางอเมริกาคนละเขาห้อายจงอยู่ดีมีแห้งประชดจากโลบภัยไข้เจ็บเนาะไอ้่วยเพิ่นอนไอ้ซวยคนทุกคนจนกับเขาหายไอ้ลำไายรวยเลยเขาห้สุขภาพแข็งแร้ง อนาพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจให้กับพวกเขาทั้งสองคนก็เช่นเดียวกันเนาะอ่าสามารถไปเบิ้งช่องคองเบลลี่ได้นะพี่น้องเนาะอ่ารายละเอียดว่าเพิ่นเป็นยังไงกันดจขนาดพี่น้องเพราะว่าเขามานำลํางอ่งเบลลี่เพิ่นเขาไปทำามมืดอะไรนะพี่น้องเนาะกอาเป็นว่าพบกับพวกเขาได้ไหมในคลิปต่อไปพี่น้องขอให้พุสุผู้สุขคนจงมีแต่ความสุขพี่น้องเราพบกันเนาะสบายดี